กล่าวสวัสดีครับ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  มาพบกับผมอีกแล้วซ็อคเกอร์ คาเฟ่ มากับเพื่อนผมคนเดิม ชื่อหมดดี ครั้งนี้ขอคืนมันได้ปะมีอะไรว่ามันเลยงั้นวันนี้ถามเลยแล้วกันนักฟุตบอลมีอยู่100 คนอ่ะมีคนไหนที่เป็นคนอีสานบ้างไม่มีเว้ยมึงนี่โง่จริงๆมีแค่100 คนแม่งยังถึง101ได้ไงวะเฮ้ยถูกได้ไงวะ ไม่ ไอสัตว์มาแล้วกูเป็นกาวกูเป็นขี้นะไอ้เหี้ย อ่ะงั้นกูถามบ้างนักบอลคนไหนอ่ะชอบเป็นประธานในพิธีสุชาตินุชนุ่ม ผิด ดัสกรทองเหลาเมสซี่เจ ผิด พิภพอ่อนโมผิดผิดผิดไอ้เหี้ยไม่ถูกเหรอวะ คำตอบก็คือ อาทิตย์ สุนทรพจน์ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย เอาเลยเอาเลย เอาถีบกูด้วยเอา โอ้ โอ้โอ้ ผมก็ กราบลาทุกคนแล้วนะครับ พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะ มีอะไรจะฝากคืออย่าลืมกด ซับสไคลบ์ด้วยนะครับ